ภาวะสายตายาวเป็นภาวะที่เราเจอกันในปัจจุบันนะคะ และสายตายาวเราก็ทราบว่ามันแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกคือสายตายาวตามกำเนิดนะคะ ก็คือเป็นมาตั้งแต่เกิดเลย คนคนนี้เกิดขึ้นมา แล้วก็เราก็ตรวจพบว่ามีสายตายาวตั้งแต่ยังเด็ก อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสายตาจนโตขึ้น แต่ค่าสายตาหลักก็ยังเป็นสายตายาว หรือค่าสายตาบวกอยู่นะคะ กับกลุ่มที่สองคือค่าสายตายาวที่เกิดขึ้น ถ้าคนไทยหรือคนเอเชียก็หลังอายุ สี่สิบ ปี เรียกว่าสายตายาวตามอายุค่ะ แล้วสายตายาว เรารักษาเพื่อไม่ให้พึ่งแว่นหรือให้พึ่งแว่นน้อยได้หรือไม่ได้สิคะ ถ้าเป็นสายตายาวแต่กำเนิดนั้นวิธีการรักษาก็ได้แก่การทำเลสิก หรือการทำ Femto เลสิก SBK และในปัจจุบันนี้ RelexSMILE ก็กำลังจะมีการที่จะใช้เทคนิคการรักษาสายตายาวได้ และก็กำลังเข้ามาสู่เมืองไทยแล้วนะคะ ส่วนสายตายาวตามอายุรักษายังไง วิธีการรักษาสายตายาวตามอายุอาจจะต้องใช้วิธีอ้อมๆ คือการทำให้สายตาข้างหนึ่งเนี่ยสั้นเพื่อเมื่อใช้งานใกล้แล้วมาตัดกับยาวได้ เราเรียกวิธีการนี้ว่า monovision และก็การที่ทำ monovision นั้นก็ขึ้นกับสายตาต้นทุน เช่น ถ้าสายตาต้นทุนมีสั้นอยู่ประมาณ หกร้อย เราอาจจะยิงข้างหนึ่งห้าร้อย อีกข้างหนึ่งหกร้อย คือเหลือค่าสายตาไว้ข้างหนึ่ง อันนี้ก็เรียกว่า monovision โดยสรุปการรักษาสายตายาวเพื่อทำให้ไม่ต้องใช้แว่นทำได้นะคะ ทั้งสายตายาวตามกำเนิด แล้วก็สายตายาวตามอายุ กรณีสายตายาวตามกำเนิดใช้วิธีเลสิก ใช้วิธี PRK ได้ แล้วก็ตามแต่ค่าสายตานั้นๆเลย ส่วนสายตายาวตามอายุได้ทุกวิธีเลย แต่อาจจะต้องมาลองว่าเราปรับตัวกับภาวะ monovision หรือให้สายตาเหลือสั้นข้างหนึ่งได้หรือไม่ เพื่อทำให้สายตาสั้นนั้นมาตัดกับสายตายาว การรักษาสายตาเป็นเรื่องสนุกค่ะ แล้วก็ทำได้ไม่ยากอะไร แต่เราต้องมีความรู้อย่างลึกซึ้งว่าในแต่ละค่าสายตานั้น การรักษามาได้อะไร กี่ปีจะอยู่ได้นะคะ ต้องมีการเติมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องลึกซึ้งที่เราจะต้องรู้ค่ะ วันนี้หมอก็หวังว่าจะได้ให้ความรู้เกี่ยวกับสายตายาวแก่ทุกท่านนะคะ ทุกคนก็จะรู้จักสายตายาวที่เป็นมาแต่กำเนิด และสายตายาวตามอายุ และทราบวิธีการรักษาด้วยค่ะ